Ways to say อืมไม่ยุ่งสิคะ พูดว่าไม่ <coughs> ยังไงให้ polite way นะคะ ลองแบบนี้ค่ะ That's private. That's private. มัน private อะเนาะ เรื่องส่วนตัว หรือคำใกล้เคียงกันค่ะ Personal. That's too personal to talk about. ก็คือมันอาจจะส่วนตัวไปนิดที่จะคุยอะนะคะ That really doesn't concern you. ขอโทษทีนะคะ แต่ว่าอันเนี้ยมันไม่เกี่ยวกับคุณเลย หรือขยับมาแบบ direct หน่อยไหมล่ะคะ Oh, it's none of your business. It's none of your business. ก็คือไม่ใช่ธุระอะไรของ you เลย โอเคนะ หรือ mind your own business. Mind your own business. แค่เรื่องตัวเองก็พอ ขอบคุณนะคะ สำนวนอื่นก็มีนะคะที่แบบว่าเออ ออกไปเถอะอย่ายุ่ง เช่น uh, butt out อย่างเงี้ย butt out หรือ keep your nose out of it. Keep your nose out of it ก็คือจมูกอะไม่ยื่นนะคะ ไม่ยุ่ง โอเคปะ Yeah, I would appreciate it if you keep your nose out of it.